สบายดีท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าว sakjeuk สิพาท่านไปเบิ่ง อ่าสถานที่ที่เขาจะจัดจัดงานมื้อแลงนี่เนาะ ว่าการ กะเกียม สถานที่ อ่าเพราะว่าจะมีการประกวดพี่น้องเนาะ อ่าบ่าว sakjeuk สิไปเก็บภาพตอนกลางเว้นก่อนเดี๋ยวสิเก็บภาพตอนกลางคืนให้เบิ่งอีก กระทงพี่น้อง ขายกระทง
เวลาสิบเก้าโมงสามสิบนาทีเริ่มพิธีทางศาสนาที่จะไหลเรือไฟสู่วัดประ
อ่าจุดข้างล่างก็มีการปิดถนนแหละพี่น้องเนาะ อ่ามีการปิดถนนเพื่อ
จำ กัน
อ่า
เวลาสิบเก้าโมงเพื่อพิธีไหลเรือไฟอย่างเป็นทางการตาม
กะเกียม เพราะว่าเวลา
ประเพณี
อ่า
พร้อมทางชมความสวยงามของขบวนเรือไฟจากแต่ละภาคส่วนแห่ไปตามเส้นทางที่จะเอาลง
รถมา มันก็สิมีความยุ่งยากเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้บ่มีตลาดมืดเนาะ
จนถึงท่าน้ำของวัดเชียงทองและเคลื่อนเรือไฟลงน้ำตามลำดับ
ข้างเทิงก็จะเป็นการ อ่ากะเกียม อ่าเวที
เวลาเก้าโมงสามสิบนาทีเชิญกำลังพาลาเข้าร่วมลอยประทีปอยู่ทางน้ำของบ้านปากน้อง
นักท่องเที่ยวก็เริ่ม
นักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศเที่ยวชมความงดงามไฟแสงสีกันไฟประทีปของทางด้านพุทธศาสนานี้ขออวยพรใจอันประเสริฐมายังท่านแขกมีเกียรติ
อ่าทยอยกันเข้ามาแล้วพี่น้อง เรือไฟก็เริ่มมา ตั้งเป็นจุดแล้วพี่น้องเนาะ
ทางภายในและต่างประเทศที่เข้าร่วมงานบุญออกพรรษา
ปีนี้มีอยู่ อ่าซาวสอง
ปวารณาบุญไหลเรือไฟประจำปีพุทธศักราช
ลำเนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซาวสองลำที่ว่าเป็น
พุทธศักราช สองพันยี่สิบสี่
อ่าขบวนแบบนี้
ที่นครหลวงพระบางเมืองมรดกโลกจงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอันสูงส่งของท่าน
แต่ละเฮือนก็มีการประดับประดาเนาะ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความมั่งมีผาสุกตลอดไปด้วยเถิด เจ้านครหลวงพระบางประธานจัดงานบุญออกพรรษาปวารณาเสียงทองหัศจรรย์
นักท่องเที่ยวก็เริ่ม ซื้อกระทงกันแล้วพี่น้อง ซึ่งในวัดก็มีการตกแต่งพี่น้องเนาะ มีการตกแต่ง อย่างสวยสดงดงามเลยพี่น้อง กลางคืนก็สิมีการจูดโคมไฟ
เด็กแค่พาโลตัวนี้ไอ้ผู้นึงเป็นจำที่ อยู่มรดกติ บ่เอาเรือไฟลงน้ำ อยู่ทางมาเชียงทอง
อันนี้ก็คือ
กลางปากคนเลย
อ่า
เออมาอยู่นี่
ลาน นะ วัดใหม่ นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นเนาะตอนนี้ไอ้จั่วก็กำลังช่วยกัน เนาะ
ยืนนี่ก็ได้ด้วย
งามบ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนกลางคืนบ่าวสักจึกสิกลับมาเก็บภาพบรรยากาศงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแต่ละวัดแต่ละหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็จะมีการอ่ากะเกียมสถานที่แบบนี้แหละท่านผู้ชมเริ่มมีการจัดขบวนตามรายชื่อมาเบิ่งว่าเฮือไฟเทพธิดานาคาบ้านดอนแก้วอันนี้หงเฮือไฟ number สองอ่าอันนี้คือ number สองเนาะเอออลังการงานเนาะตอนกลางแรกก็จะมีการจูดเทียนเนาะพี่น้องเนาะยิ่งใหญ่อลังการขนาดลำนี้อันนี้แม่นอ่าพญาเงือกคาบนาคเนาะคนก็เริ่มมาเต่ามาโฮมแล้วพี่น้องอันนี้แม่นกลุ่มวัดวัดธาตุพี่น้องเดี๋ยวเบาสักจึกสิพาเลาะอ่าตลาดเนาะของกินราคาถูกพี่น้องเนาะอ่าโซนนี้ส่วนหลายแล้วคนรายได้หน่อยจะโหกันนะพี่น้องเนาะเออเขามาโซนนี้เดี๋ยวสิมีหยังในโซนนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งของตอนของฝากพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ายังบ่ทันมาเต็มสปีดเนาะยังมีหลายๆห่านก็ยังบ่มาโอ้ของกินน่าแซ่บทั้งนั้นพี่น้อง อ่าราคาย่อมเยาย่อมเยาพี่น้อง เส้นนี้ สินค้าราคาถูกสำหรับแบ็คแพคเกอร์ว่าซั่น แต่ว่ามันก็มีโซนนั่งกินเนาะพี่น้องเนาะ มีโซนนั่งกินที่ อ่าสะดวกสบายอยู่เนาะบ่ถึงขั้นแออัด แต่ว่าสำหรับคนที่งบน้อยว่าซั่นเนาะ ได้งบหลายก็ไปซอกกินอ่าอยู่ตามร้านอาหารใหญ่ๆพุ่นล่ะพี่น้อง นี่พี่น้องแต่ละวัดก็สิมีการอ่าประดับประดาตกแต่งเนาะ มื้อแลงนี่ก็สิมีการจูด อ่าเทียน มื้อนี้จะเป็นวันลอยกระทงของหลวงพระบางนะเนาะ อยู่ประเทศลาวเฮานี่เรื่องลอยกระทงนี่เพิ่นจะส่วนหลายแล้วเพิ่นจะจัด อ่าวัน ที่วันสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด สิบห้าค่ำเนาะแต่สำหรับอยู่หลวงพระบางเฮาเพิ่นจัดอยู่ อ่า มื้อ หนึ่งค่ำเนาะ มื้อหนึ่งค่ำ อันนี้เฉพาะอยู่หลวงพระบาง จัดช้าเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากให้ อ่า พี่น้องคนลาวอยู่ต่างแขวงได้มาร่วมกิจกรรมนำนี่ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของหลวงพระบางพี่น้องเอ้ย แต่ละห้องดาวห้องการก็จะประดับไฟ อ่า จากผู้สิขายของกินจากผู้สิขายกระทงพี่น้องเนาะ แล้วแต่ จุดนี้ก็จะเป็นสี่แยก ไปรษณีย์ สี่แยกไปรษณีย์ก็ คนก็สิหลายหน่อยหนึงพี่น้อง โอ้งามแท้อืม โอ้แนวคิดสร้างสรรค์เนี่ย
มาซื้อสวยแด่ สามสิบพันกีบ
ฮะ
สามสิบพันกีบ
มื้อแรกกันเนาะ ขายทางเลขขายทางกระทงพี่น้อง ไอเดียสร้างสรรค์พี่น้อง
ขายเด้อกระทงเด้อปลอดสารพิษเด้อ ทำธรรมชาติแท้ๆเด้อเนี่ย
มันจะมีการเริ่มพูดเลยพี่น้องเนาะ น้ำพุพู้นแหละเนาะ ประมาณหนึ่งกิโล เดี๋ยว มื้อแลงบ่าวสักจึกสิเก็บภาพบรรยากาศงามๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะนี่คือเป็นบรรยากาศวันลอยกระทงหรือว่าวันไหลเรือไฟของหลวงพระบางพี่น้อง จัดขึ้น อ่าทุกๆปีเนาะ ช่วงเดือน อ่า ตุลา คนก็เริ่มหลายเลยพี่น้อง
ประวัติความเป็นมาของบุญไหลเรือไฟ แต่ก่อนมีคู่ผัวเมียพญากาเผือกเฮ็ดหางอยู่ถึงต้นไม้เดือแขนแม่น้ำนางพญากาเผือกมีไข่ห้าหน่วย มื้อหนึ่งมีลมพายุเกิดขึ้น ต้นไม้เดือทึกลมพัดหักลงน้ำพร้อมกับไข่ห้าหน่วยที่ไล่ไปตามน้ำ ไข่หน่วยที่หนึ่งไล่ไปตกอยู่ท่าน้ำคอง ได้มีพญากุกุสันโธไก่ได้เอาไข่ไปฝักไว้ ไข่หน่วยที่สองไล่ไปตกอยู่ท่าน้ำโขง มีพญาโกนาคามโน นาคพญาจึงได้เอาไข่ไปฝักไว้เช่นกัน ไข่หน่วยที่สามจึงไล่ไปตามแม่น้ำโขง โดยแม่นพญากัสสโปเต่าพญาก็ได้เอาไปฝักไว้ ไข่หน่วยที่สี่ได้ไล่ไปตามแม่น้ำโขง มีพญาโคตโม งัวและพญาก็เอาไข่นั้นไปเบาไว้ ไข่หน่วยที่ห้าจึงได้ไล่ไปตามน้ำโขง ซึ่งได้มีพญาราชสีห์สิง พญาราชสีห์ก็เอาไปเบาไว้เช่นเดียวกัน ซึ่งไข่ทั้งห้าหน่วยนั้นได้แตกออกมาเป็นมนุษย์ พอใหญ่ขึ้นมาก็คิดอยากออกไปบวชเป็นพระฤาษีธรรมโพธิสัตว์ เมื่อออกไปบวชแล้ว ทุกตนก็มีจิตสำนึกอยากเห็นหน้าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าแต่ละตนก็แสวงหาพ่อแม่ของเขาเหล่าบ่ฮู้ว่ามีญาติสายโลหิตร่วมอุทรบวช การมีจักคนแท้ ณ มื้อหนึ่งบังเอิญทั้งห้าองค์ได้มาพบพ้อกันและสนทนาปราศรัยถามข่าวข่าวความสุขทุกข์บ้านเกิดเมืองนอนและบิดามารดา ซึ่งให้กำเนิดแก่กันและกัน ในเวลานั้นปรากฏว่าความตั้งใจของแต่ละตนมันต่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดีแท้หมายความว่าอาจมีบิดามารดาผู้เดียวกัน ในทันใดนั้นก็เลยฮ้อนฮอดบิดาทางมารดาที่เนาอยู่เถิงดาวดึงฟ้าสององค์ก็อยู่บ่ได้ก็เสด็จด่วนลงมาถึงแล้วกล่าวขึ้นว่าบิดาของพวกเจ้าก็คือพวกเขาทั้งสองคือพญากาเผือกนี้แล้ว เมื่อทั้งห้าคนฮู้ว่าแม่นบิดามารดาของตนแล้วก็แสดงความเคารพคารวะต่อองค์บิดามารดาของตนพญากาเผือกจึงได้เล่าเหตุการณ์เบื้องหลังสู่ฟังแล้วก็กลับคืนขึ้นเมื่ออยู่ชั้นดาวดึงส์ ก่อนจะกลับนั้นลูกชายทั้งห้าก็ได้ฮ้องขอพญากาเผือกเย็บหินศิลาให้เป็นหอยตีนปะไว้ให้ได้นบได้ไหว้เข้าลูกบูชาในเวลาคิดถึงและพญากาเผือกก็ได้สั่งลูกทั้งห้าคนไว้เช่นกันว่า เมื่อถึงเดือนสิบเอ็ดเพ็ญของทุกๆปีให้พวกลูกควันฝ้ายเฮ็ดเป็นรูปลิงกาเอาวางใส่ถ้วยหรือจานแล้วเอาน้ำมันทอกใส่แล้วให้พวกลูกเอาไม้โป่งมาเฮ็ดเป็นรูปเหือเอาถ้วยหรือจานน้ำมันนั้นมายายใส่ตามเหือให้เป็นวางเสมอกันแล้วใต้บูชาและปล่อยให้ไหลไปตามลำน้ำเนอลูกเอ๋ย พอเว้าสุดความแล้วก็ให้ตัวไปส่วนลูกทั้งห้าก็ถือเอานามของแม่เลี้ยงมาเป็นชื่อตนแต่นั้นมาและพวกเขาจึงเอิ้นกันว่าพระเจ้าทั้งห้าพระองค์คือกุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโมและลาสสีจนถึงเท่าทุกวันนี้ ด้วยเหตุนี้ลาวเฮาจึงได้เฮ็ดเหือไฟเป็นประเพณีในเวลาบุญออกพรรษาเพื่อระลึกถึงคุณบิดามารดาและบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเพิ่นปล่อยให้ไหลไปตามลำแม่น้ำนั่นเองดังนั้นลาวเฮาจึงพากันใช้ชื่อเอิ้นว่าเหือไฟ และถือเอาเป็นแบบอย่างอันนั้นสืบมาฮอดทุกวันนี้ ในโอกาสบุญออกพรรษาประชาชนลาวมักพากันเฮ็ดเหือไฟหรือโคมไฟ การเฮ็ดเหือไฟนั้นมีอยู่สองอย่างคือเหือไฟน้ำสำหรับไล่ไปตามลำแม่น้ำเหือไฟโคกหรือบกสำหรับตั้งไว้ถึงโคกหรือถึงบกบ่อนบ่มีลำแม่น้ำ
พี่น้องได้ฟังเลยเนาะเมื่อกี้ประวัติโดยย่อของการเอ่อเฮ็ดบุญเรือไฟคือพี่น้องได้ยินเนาะ
เพื่อแน่ใจ
บ่าวเฮาจะกับบ่ฮู้มาก่อนเนาะว่า
การกระตุกซุกยู้ให้เศรษฐกิจมีการขยายตัว
ตำนานของหลวงพระบางสิเป็นแบบนี้เนาะ
หลวงพระบาง มีความจำเป็นหลายที่สุดที่จะต้องพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก
โอ้คนกำลังมาพี่น้อง
ให้แก่นักท่องเที่ยว ปรับปรุงการบริการสู่มาตรฐานสากล
คนกำลังมา
การตอบสนองทางด้านผลิตภัณฑ์อาหาร ของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น และการปรับปรุงคุณภาพของแหล่งท่องเที่ยว
เบิ่งพี่น้อง คนกำลังมา
ให้เป็นที่ดึงดูดและสร้างความประทับใจ ตอบสนองกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ผู้มาท่องเที่ยว
เอาอย่าลืมติดตามมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะเอออย่าลืมติดตามมื้อแรกเป็นจะได้ก็ติดตามกันต่อเนาะมื้อแรกนี่อ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวสักจิกขอลาไปก่อนขอขอบคุณขอบคุณที่ทานครับส้มเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย
Sakjeuk Channel ลาแล้วพี่น้องเอ๋ย พบกันคลิปต่อไป หนึ่ง sub หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจ
ท่านสามารถส่ง Super Thanks และ Super Sticker การกดปุ่มด้านล่างวิดีโอที่มีรูปตัว S ในหัวใจ